ครับแม่ครับ พอดีนะเพิ่งประชุมเสร็จอยู่แถวสุขุมวิทเนี่ยครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นที่บ้านครับแม่ ครับสวัสดีครับ อุ้ยไฟเตือนลมยางโชว์ฮะ อืมอ๋อ เดี๋ยวเอาไปให้ที่ Lexus สุขุมวิทเช็คให้ดีกว่าเออ
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้มารับบริการอะไรดีครับ
พอดีรถมันมีปัญหาตัวไฟเตือนลมยางมันโชว์อะครับก็เลยอยากจะเอารถมาให้เช็คดูหน่อย
ได้เลยครับ ครับ ผมเอกลินนะครับ เป็นผู้จัดการส่วนต้อนรับสาขาสุขุมวิทนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ผมณัฐพงศ์ครับ
คุณณัฐพงศ์นะครับผม ครับ คุณณัฐพงศ์เป็นลูกค้าที่สาขารามอินทราใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับปกติผมใช้บริการที่ Lexus รามอินทรา
ขออนุญาตเชิญคุณณัฐพงศ์ที่ห้องรับรองก่อนนะครับ
โอเคครับผม
รถของคุณณัฐที่ไฟเซ็นเซอร์ลมยางโชว์นะครับ เบื้องต้นผมต้องให้ทางหัวหน้าช่างได้ทำการตรวจสอบดูก่อนนะครับผม
โอ โอเคได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณนัทรับเป็นเมกาโน่เย็นเหมือนเดิมไหมคะ
ทราบได้ไงครับเนี่ยว่าผมชอบดื่มอเมริกาโน่เย็น
เล็กซัสสุขุมวิทกับเล็กซัสรามอินทราเป็นบริษัทเดียวกันค่ะ เราเลยทราบข้อมูลเบื้องต้นของคุณนัทค่ะ
ดีเลยนะครับแบบนี้ขอบคุณมากนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
รถของคุณนัทนะครับที่ว่าตัวไฟเซ็นเซอร์ลมยางโชว์
อืม ครับ
นะครับ ทางหัวหน้าช่างได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ก็ตัวลมยางนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ปอนด์ทั้งสี่ล้อ ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับผมนะครับ
อ๋อสี่ล้อเลย
ทั้งสี่ล้อเลยครับ
อ่าฮะแล้วปกติมันต้องเท่าไหร่นะฮะ
โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ปอนด์ครับ
อ๋อครับผมแล้วผมผมกังวลว่าเมื่อเช้าผมขับรถแล้วมันตกหลุมกระแทกแรงมากเลยก็เลยไม่รู้ว่าพวกแบบ ล้อหรือว่ายางมันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะให้หัวหน้าช่างตรวจเช็คในส่วนของช่วงล่างเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่ง เพื่อให้คุณนัทได้มีความสบายใจในการใช้รถนะครับ
โอ้ โอ้ดีมากเลยถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากๆรบกวนด้วยนะครับ
ได้เลยครับ ยินดีครับผม
ครับผม อ้าวกุ้งมีอะไรเหรอ
อ๋อได้เวลานัดทานอาหารกับเพื่อนๆแล้วนะคะ
โอ้ใช่ ลืมไปเลยขอบคุณมากนะ
ค่ะ
มา แด่มิตรภาพ ยี่สิบ ปีของพวกเรา
โอเคเชียร์
Cheers ตั้มวันนี้เป็นอะไรทำไมดูไม่เห็นเหมือนตั้มคนเดิมฮะ
ช่วงนี้เครียดๆพี่มีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องรถด้วยอืม
ตายแล้วน้องฉันนี่ถ้ามีเรื่องความรักไปด้วยนี่แกคงป่วยไปแล้วแน่ๆเลยเนี่ย เออนัดได้ยินมาว่าอาทิตย์ที่แล้วไปประชุมโปรเจกต์ใหญ่กับคุณจักริดเป็นยังไงบ้างอะ
อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมอืมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังพอดีพอดีกับคุณจักริดน่ะ นัดกันเอาไว้ว่าจะประชุมช่วงตอนบ่ายแต่บังเอิญแกต้องไปต่างประเทศ
อือฮึ อืม
ก็เลยต้องประชุมด่วนเปลี่ยนมาประชุมช่วงเช้าแล้ว
อืม
วันนั้นก็เผอิญมีปัญหาเรื่องรถอีกโอ้โหวุ่นวายมากมายแต่ก็ยังดีที่ดีลทุกอย่างมันผ่านไปได้
อ่า
ก็ happy ending
อืมโอเคงั้นก็ยินดีด้วยมาชนแก้วค่ะ
เยี่ยมเลย โอเค อ่า cheers เออตั้มแล้วที่เมื่อกี้บอกว่ามีปัญหาเรื่องงานเรื่องรถอ่ะสรุปมันเป็นยังไงอ่ะ
งานไม่เท่าไหร่หรอกพี่แต่ผมโดนค่าซ่อมรถอะเกือบสองแสน
ฮะสองแสน
Oh my gosh
ตั้มเชื่อพี่สิ มันจะมีอยู่ที่ที่หนึ่ง ที่ความใส่ใจเล็กๆอ่ะ มันจะกลายเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ เชื่อพี่สิตั้มพี่ไม่หลอกน้องหรอก
Lexus Auto City.